ยานนายบุญกุ้มข้าวเขาคืนเรา บอกคาลำ ยานยีบุญเข้ากามพาทรงนำให้สิ้นดี เดียนสามบุญเข้ากี ในเดียนสี่ บุญพาเวท รวมฟังพาเพิ่นเทศบุญพาเวททุ่มเททาน เดียนห้าบุญสงกรานต์ เล่นน้ำเล่นกีฬา มีชีวา สมใจ เดียนนอกบุญบังไฟ จุดตาไหล บังไฟเหมือน เดียนนอกจุดสังไฟ จุดตาไหล บังไฟแสน เปลี่ยนเจ็ดบุญเบิกบานลงทำนา ไทยนาวาน เดียนแปดบุญที่จานสมมาทานเข้าปัญจา เดียนเก้าบุญพระดับดินแจกของกิน แก่ผู้ตาย เดียนที่บุญเข้าชากจากสาลากนอกทาวาย สองเดือนนี้อาหารหลายมีมากมายค่าคานา เดือนสิบเอ็ดออกพรรษา บุญพระป่า บุญกฐิน เดือนสิบสองลอยกระทงเพียและน้องลอยด้วยกัน จบเท่านั้นละเสียงก็ทำ
เอาเมื่อยเด้
กินต้อง
ผู้เฒ่าเนาะอืม
มาเนาะ
โอ้ ยังความจำดีอยู่
จังว่าเพิ่นอาจารย์นั่น
จำดีเด้อนี่
ยังจำดีเด้อได้สิบสองเดือนเลย
ถืออยู่ได้ละเพียก็ได้
แม่น